สวัสดีครับผมเต้นะครับวันนี้ผมจะพามาแนะนำกับสกินแคร์ที่เหมาะกับการกู้หน้าพังนะครับผมจากผิวติดสารฝ้าหนาจุดด่างดำฝังลึกครับก็เป็นมาประมาณห้าปีแล้วครับตั้งแต่เข้ามหาลัยเลยช่วงแรกๆก็จะหนักหน่อยครับเวลาไปพบปะผู้คนผมก็จะปิดหน้าปิดตาอันนี้ใส่แมสก่อนที่จะมีโควิดด้วยซ้ำครับถามว่าเรามีการไปรักษาอะไรบ้างไหมก็มีครับแต่ว่ามันค่อนข้างเห็นผลได้ช้าครับผมเพื่อนก็จะล้อว่าอีหน้าผีอะไรแบบหมดความมั่นใจแบบเต็มคาราเบลเลยครับต้องบอกว่าผมหน้าพังจากครีมที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับทุกวันนี้ผมค้นหาแล้วก็เรียนรู้กับครีมต่างๆที่เหมาะกับการใช้ผิวหน้าของเรานะครับแล้วก็หาครีมที่ได้มาตรฐานนะครับหน้าเราพังเราขาดความมั่นใจเราก็ต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวหน้าเราครับผม ผมมีปัญหาผิวหน้ากับครีมที่ไม่ได้มาตรฐานต้องบอกว่าเป็นมานานแล้วครับก็ประมาณห้าปีได้แล้วครับโอ้โหรู้สึกเฟลมากครับก็อย่างเช่นแบบเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราแต่งตัวดีเอ้ยเสื้อผ้าดีอะแต่หน้าแม่ง <laughs> ไม่พร้อมบางครั้งก็แต่งตัวดีแต่ต้องใส่แมสอ่าใส่ทำไมอะอะไรประมาณเนี้ยครับก็สูญเสียความมั่นใจมากครับ ครับวันนี้เราก็ใช้ cosmelan มาครบสี่สิบวันแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ผิวหน้าของเราว่าดีขึ้นยังไงแล้วบ้างนะครับหลังจากที่มาร์กหน้าไปเจ็ดวันแรกก็ต้องบอกว่าวันวันที่เข้าวันที่สามเนาะก็หน้าก็เริ่มลอกแล้วแล้วก็จะมีอ่าพวกสิวเก่าที่มันก็ค่อยๆออกมาอันนี้ก็เป็นเรื่องกังวลของผมเหมือนกันเพราะว่ากลัวที่มันจะจะขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าอ่าที่หน้าว้าวก็คือมันขึ้นแล้วมันก็แห้งเลยแล้วก็ไม่ทิ้งรอยด่างดำเลยครับก็หลังจากที่โพสต์ลงโซเชียลไปนะครับก็มีเพื่อนมาคอมเมนต์นะครับว่าใช้ ครีมอะไรแล้วก็บอกไปว่าเราใช้ cosmelan นะครับแล้วก็ในใจก็คิดว่าอุ๊ย ของเขาดีว่ะทำไมแบบทำให้เราแบบ เปลี่ยนแปลงได้เร็วขนาดนี้คือแบบคนอื่นภายนอกเขาก็มาคอมเมนต์ถามว่าหน้าดีขึ้นอะไรอย่างนี้อยากอยากใช้บ้างอะไรประมาณนี้ครับผม